ปังปังอุเนะซัง กับทริป Fukuoka เจ็ด วัน หก คืน และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ เพื่อมาเช็คอินแล้วก็รับตั๋วเครื่องบินค่ะ ไฟล์ของเราค่ะจะออกตอนเที่ยงคืนครึ่งนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้า ชั่วโมง พร้อมแล้วบินกันเลย แล้วเราก็เดินทางมาถึง Fukuoka แล้วค่ะ เมื่อมาถึงนะคะ เราก็มารับ เจ อาร์ Kyushu Rail Pass กันก่อนค่ะ อันนี้เราทำการจองมาจากเว็บไซต์จากที่ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปติดต่อกันที่เคาน์เตอร์บัตร ticket ค่ะ เพื่อซื้อบัตรนิโมกะ เรียบร้อยแล้ว เราก็มาต่อคิวไปเที่ยวที่แรกกันเลย ดาไซฟุค่ะ ขึ้นรถบัสกันแล้ว นั่งรถมาไม่นานนะคะ ก็มาถึงที่ดาไซฟุกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนแรกนะคะ ภาวนาไว้ตั้งแต่ที่ไทยเลยว่าขอให้ทริปนี้ไม่เจอฝน แต่เผอิญว่าเจอตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ พวกเรามันนักสู้อยู่แล้ว ลุยสิคะ รออะไร เมื่อมาถึงนะคะ เราก็เอากระเป๋าไปฝากไว้ที่ล็อกเกอร์ก่อนค่ะ แล้วไปเดินเที่ยวกัน อ่ะ ให้ดูบรรยากาศก่อน นี่ขนาดฝนตกนะคะเนี่ย คนก็เยอะอยู่นะ ระหว่างทางเดินนะคะ จะเต็มไปด้วยร้านขายของและร้านขนมเยอะมาก อ่ะ งั้นเราไปเริ่มกันที่ร้านแรกเลยจ้า ร้านนี้นะคะจะเป็นร้านขนมอุเมะโมจิค่ะ หรือว่าขนมโมจิดอกบ๊วยค่ะ ก่อนเรามานะคะ มีคนรีวิวเยอะมากว่าอร่อย เดี๋ยวจะเป็นยังไง ไปรอชมกัน เย้ ได้มาแล้วค่ะ อุเมะโมจิค่ะ ซึ่งเขาจะห่อกระดาษมาให้แบบนี้เลยนะคะ เหมาะกับการกินมากๆ แต่ต้องระวังด้วยเพราะมันร้อนมาก อ่ะ นั่นไง ยังไม่ทันขาดคำเลย ตัวของขนมอุเมะโมจินะคะ ด้านนอกจะเป็นแป้งข้าวเจ้ากับแป้งข้าวเหนียวผสมกันค่ะ ส่วนด้านในจะเป็นไส้ถั่วแดง ซึ่งถั่วแดงนี่แหละค่ะ ของโปรดเลย ตัวแป้งด้านนอกนะคะ ก็จะมีความกรอบๆนิดๆนะคะ ส่วนด้านในที่เป็นไส้ถั่วแดงเนี่ย ก็ไม่ได้หวานมากจนแบบหวานเลี่ยนอะไม่ได้หวานแหลมขนาดนั้นนะคะ ซึ่งดูตัวไส้สิ อืม ร้อนจริงเห็นควันใช่ไหมคะ แต่ที่ถูกใจนะคะ คือไส้ให้มาแบบไม่ยั้งไม่อั้น โอ้โห ล้นเลยค่ะ ใครที่ไปเที่ยวดาไซฟูนะคะ อย่าลืมไปลองนะ อร่อยสมคำล่ำลือเลย จบจากร้านแรกแล้วนะคะ ไปเดินกันต่อค่ะ ดูซิว่าจะถึงวัดกี่โมง อ่ะ นั่นไง จบจากร้านแรกแล้วยังไงคะ ต่อร้านที่สองใช่ไหมคะเนี่ย นั่นแน่ และถูกต้องค่ะ ต่อกันที่ร้านที่สองค่ะอ่ะ ได้ขนมมาแล้ว งั้นเรามาชิมกันนะคะ เอ๊ะ ร้านนี้ใครเป็นคน request นะ อ๋อ เจ๊น้อง เอา packaging น่ารัก present ค่ะ present เป็นรูปผึ้งนะคะ แต่ตัวเองอ่ะกลัวผึ้ง จะกินแล้วนะคะ จะกินแล้วนะคะ เราก็ไม่แน่ใจนะว่าตัวชื่อขนมมันเรียกว่าอะไร แต่ว่าลักษณะขนมอ่ะ ข้างนอกมันจะเป็นแป้งคล้ายๆเอ่อขนมเข่งบ้านเรา แล้วก็ไส้นะคะ จะมีเป็นเอ่อมัน แล้วก็จะมีเป็นถั่วแดง top ด้านบน แต่ว่ารสชาติอร่อยนะ ไปตั้งไกลเนี่ย แต่เจ๊บอกว่าเหมือนขนมเข่งค่ะ ไส้อร่อยมาก ตัวถั่วแดงนะคะ เข้ากับมันอย่างดีมาก และมันก็เนียนมาก ร้านนี้แนะนำอีกหนึ่งจ้า ก่อนหน้านี้นะคะ มีคนบอกว่า ทางไม่กี่ร้อยเมตร เดินแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึง ตอนนี้เหรอคะ สองชั่วโมงกว่าไม่รู้จะถึงหรือเปล่าเลยค่ะ และนั่นไง เดินไปอีกไม่กี่นาที ได้มาอีกชิ้นแล้ว ก็ของดีของเด็ดของที่นี่เนาะ ก็จัดไปสิคะ ชิ้นนี้นะคะ เราซื้อจากร้านนี้ค่ะ เห็นเขาบอกว่าเป็นร้านดั้งเดิมของที่นี่ มาลองชิมกัน อ่ะ แผนกชิมมาละ แล้วก็มาพร้อมกับคำว่าจะกินให้ดู แป้งนะคะ จะมีความย่างเกรียมๆกว่าร้านแรกนะคะ แล้วก็รสชาติด้านในจะไม่ได้หวานเท่าร้านแรก และโดยความคิดเห็นของพวกเราทั้งสามคนนะคะ คิดว่าชอบร้านนี้มากกว่าร้านแรกค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบร้านไหนมากกว่ากัน เม้นมาบอกได้นะ แต่มาตรฐานที่ดีของทุกร้านคือร้อนทุกชิ้นจ้า และถ้าถั่วแดงอย่างเราร้านไหนก็ได้แหละเอาจริง ไปกันต่อจ้า ถึงสักที ทุกคนคิดว่าเราเดินตรงเนี้ยกี่นาที สองชั่วโมงป่ะ ศาลเจ้าดาไซฟุนะคะ จะโด่งดังในเรื่องของเทพเจ้าแห่งการศึกษาค่ะ คนมักจะมาขอพรในเรื่องของการเรียน การสอบนะ ซึ่งด้านหน้านะคะ จะมีเป็นรูปปั้นวัวค่ะ ที่คนต่อแถวรูปหัวน้องวัวเนี่ยนานมาก ซึ่งคนแก่ไม่ได้เรียนแล้วแบบเรา ก็เข้าด้านในเลยค่ะ ไม่ต่อแถวรอแล้ว ภายในศาลเจ้านะคะ ถึงแม้ว่าฝนจะตก คนก็ยังคงเยอะอยู่ดี และที่ทุกคนเห็นนะคะ ที่เขาปลูกต้นไม้ไว้บนหลังคาศาลเจ้าตรงนี้นะคะ เพราะว่าปิดสิ่งก่อสร้างด้านหลังค่ะ เป็นความคิดที่ดีมาก และอย่างที่บอกไปว่ารูปปั้นน้องวัวคนต่อแถวนานมาก เราก็เลยมาถ่ายกับตัวเล็กแทนจ้ะ ในช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ที่นี่ถือเป็นสถานที่ยอดฮิตในการชมซากุระด้วย และตอนนี้นะคะ เรากำลังจะขึ้นไปที่มิวเซียมกันค่ะ ซึ่งมิวเซียมที่นี่นะคะ อยู่บนเขาค่ะ แต่โชคดีค่ะ มีบันไดเลื่อนให้ ซึ่งบันไดเลื่อนที่นี่ยาวมาก ยาวแค่ไหน ดูกันเอาเองแล้วกัน แล้วเราก็ขึ้นมาถึงแล้วค่ะ คิวชูมิวเซียมจ้า โอ้โห ตัวอาคารใหญ่มาก แล้วเราก็เข้ามาถึงด้านในแล้วนะคะ เป็นแบบนี้เลย ใหญ่มาก ส่วนคนที่จะเข้าไปด้านในนะคะ ก็ต้องไปซื้อตั๋วที่ตรงนี้ ซึ่งเราจะไม่เข้าไปค่ะ เพราะว่าเราจะมีไปที่อื่นต่อค่ะ ฮ่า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 และที่อื่นที่ว่าเนี่ยก็คือกินจ้า กินขนมเข้าไปเยอะแล้ว ขอเป็นมื้อหลักกันบ้างนะคะ เราเลือกเป็นราเมงร้านใกล้ๆกับล็อกเกอร์ที่เราฝากกระเป๋า ร้านนะคะ จะเป็นแบบเล็กๆ ถ้าเราคิดนะ ก็คืออาจจะทำกันเองในครอบครัวนะคะ ที่นั่งอาจจะมีไม่ได้เยอะมาก แต่การบริการคือดีสุดๆเลยค่ะ ส่วนอาหารนะคะ อร่อยทุกอย่างค่ะ เจ๊สั่งเป็นซารุราเมนมาก็อร่อย เราสั่งเป็นข้าวหน้าหมูข้าวหน้าเนื้อมาก็อร่อย เนื้อนุ่มมาก พอเรากินกันเสร็จนะคะ เราก็จะไปเอากระเป๋าที่ฝากไว้ที่ล็อกเกอร์กันค่ะ จากนั้นนั่งรถบัสกลับไปที่ฮากาตะค่ะ เราเจอกันที่ฮากาตะ station นะคะ